สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ PAT ห้านะครับน้องความถนัดทางวิชาชีพครูของปี หกสิบเอ็ด โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็จะเอาข้อสอบจริงมาเฉลยกันนะครับซึ่งจะเป็นส่วนแรกก็คือข้อสอบส่วนจิตวิทยาครูนะครับน้องจะเป็นตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยครับน้องข้อแรกครับโจทย์สั้นมากนะครับโจทย์บอกมาว่าลักษณะครูในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดควรจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยสังเกตก่อนไม่ใช่ครูธรรมดาต้องเป็นครูศตวรรษที่เท่าไหร่ด้วยยี่สิบเอ็ดศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดช่วงไหนวะก็ช่วงนี้แหละครับน้องนะครับนะก็คือเป็นครูยุคใหม่เท่านั้นเองนะครับนะอ่าข้อใดแสดงถึงลักษณะเด่นของครูยุคใหม่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมาอ่านทีละ choice choice ข้อแรกเขาบอกมาว่าครูที่สามารถอธิบายองค์ความรู้ได้กระจ่าง จริงๆครูที่อธิบายความรู้ได้ดีนะครับน้องก็ถือว่าเป็นครูที่ที่ดีโอเคไหมนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าครูในยุคใหม่น้องคงเคยได้ยินเนาะว่าแบบ child center หรือแบบเอ่อ teach less learn more อะไรอย่างเงี้ยคือให้น้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมากยิ่งขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเป็นการอธิบายโดยครูคนเดียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นครูยุคเก่าครับน้องอ่าเหมือนสอนหน้ากระดานอย่างเดียวอ่ะอ่าแล้วเด็กก็แบบนั่งฟังเฉยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ครูยุคใหม่แน่นอนนะครับนะคือไม่ใช่ว่าครูไม่ดีนะเป็นครูที่ดีแต่เป็นครูยุคเก่าครับน้องอ่าสอนอย่างเดียวแต่เด็กไม่ได้ลงมือปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกก็เลยผิดครับน้องเพราะเป็นยุคเก่าต่อมานะครับน้องข้อสองเห็นไหมโจทย์พวกนี้จะทำได้ไว ชี้แนะความรู้ให้นักเรียนก็เหมือนกับข้อหนึ่งเลยครับน้องนะครับก็จะเป็นสไตล์ครูยุคยุคเก่าคือถ้ายุคใหม่เนี่ยนักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับน้องโอเคไหมเนี่ยที่เขาส่งเสริมกันมากๆนะครับเรียนรู้ด้วยตนเอง อ่ะเสร็จแล้วนะครับมาดูต่อนะครับน้องข้อข้อสามอ่าข้อสามข้อข้อสองผิดนะเพราะว่าเป็นครูยุคเก่า ข้อสามเนี่ยครูที่มุ่งสร้างนะครับความก้าวหน้าการทำงานของตน <laughs> อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นครูที่ไม่ดีนะครับน้องโอเคไหมเออเอาคือว่าง่ายๆเอาแต่ผลงานตัวเองไม่ได้สนใจลูกศิษย์นะครับอันนี้นี่ไม่ใช่ครูยุคไหนเลยครับน้องเป็นครูที่ไม่ถูกต้องอ่าไม่ดีโอเคไหมเอาแต่ตัวเองเป็นหลักโอเคเนาะอ่ะต่อมาข้อสี่ครับน้องข้อสี่เขาบอกมาว่าส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเองอ่านี่ไงอย่างที่พี่พูดไว้เลยบางคนเนี่ยทำโจทย์จิตวิทยาครูพี่บอกข้อเสียอย่างหนึ่งบางคนพอทำได้ปุ๊บรีบกาทันทีเย้อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะน้องระวังบางทีข้อหนึ่งมันอาจจะมีข้อถูกหลายข้ออาจจะมีข้อถูกหลายข้อนะน้องแต่บางทีเนี่ยเขาจะใช้คำว่าถูกต้องเป็นไงที่สุดมากที่สุดนะ <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้มันขึ้นอยู่กับเออคนออกข้อสอบนึกออกไหมว่าเอ๊ะข้อไหนใกล้เคียงมากที่สุดวะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีน้องอาจจะต้องติ๊กติ๊กไว้ก่อนโอเคไหมเอ่ยอ่ะเสร็จแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงทีหลังอย่าเพิ่งไปรีบกานะครับข้อสี่เป็นไปได้ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าน้องสังเกต ครูยุคใหม่เนี่ยพูดกันเยอะมากหรือว่าถ้าน้องติดตามข่าวของกระทรวงนะเขาจะพูดว่าให้เด็กเนี่ยฝึกการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยเยอะมากนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องต่อมาข้อห้าข้อห้าเนี่ยครูที่สื่อสารด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเครือข่ายที่ทันสมัยเพราะฉะนั้นจริงๆข้อห้าก็ถูกต้องนะน้องก็เป็นครูยุคใหม่ไงเออสื่อสารทันสมัยนึกออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้นะครับน้องน้องบางคนเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนพี่ก็ได้น้องบางคนอาจจะพี่คะ ข้อห้าเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้นะพี่เพราะว่ามันดูทันสมัยไงดูเป็นคนยุคใหม่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูตอบข้อห้าได้ไหมในความคิดส่วนตัวพี่นะ มันก็ได้แต่เวลาไปสอบมันต้องเลือกแค่คำตอบเดียวไงน้องนึกออกไหมคำตอบเดียวดังนั้นนะครับน้องถ้าพี่คิดว่าคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นข้อข้อสี่ครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่าเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าจากกระทรวงหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเยอะมากนะครับน้องพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากดังนั้นข้อเนี้ยที่ใกล้เคียงกันก็คือไม่ข้อสี่ก็ข้อข้อห้านะครับแต่ข้อที่พี่คิดว่าน่าจะถูกที่สุดก็คือข้อข้อสี่นั่นเองนะครับต่อไปข้อสองนะครับท่านคิดว่าครูในข้อใดครับสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีลักษณะช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับน้องจัดกิจกรรมให้เกิดความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะดูที่ครูทีละคนครูนิตยากำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มได้อ่าเฮ้ยมันก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะเพราะว่าอะไรเราต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานไงเออหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ดูเป็นไปได้แต่อย่างที่พี่บอกอย่าเพิ่งรีบกาโอเคไหมอย่าเพิ่งรีบกาติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อนเนี่ยเป็นพี่ติ๊กครูวิทยาแบ่งกลุ่มผู้เรียนให้ศึกษาค้นคว้าขวาความรู้ <laughs> ค้นคว้าหาความรู้จากตำราต่างๆนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับข้อนี้เนี่ยก็ให้ค้นคว้าความรู้ด้วยตนเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นครูยุคใหม่ด้วยใช่ไหมให้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองดังนั้นนะครับน้องข้อนี้ก็เป็นไปได้อ่าเพราะชีวิตประจำวันเราเราต้องหาความรู้ด้วยตัวเองนึกออกไหมครูมารศรีอ่าส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเสนองานโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันไหมนะครับจริงๆมันก็เกี่ยวนะน้องนะครับนะก็เกี่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอ่าอ่านไปอ่านมาแม่งถูกทุกข้อ <laughs> ครูวิชานะครับน้องกำหนดงานให้ผู้เรียนเนี่ยปฏิบัติโดยใช้หลักการที่อภิปรายสรุปไว้ในห้องห้องเรียนอ่าอันนี้ไม่ใช่ความรู้นอกห้องเรียนเลยครับน้องความรู้ในอะไรในชั้นเรียนเพราะฉะนั้น ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไหมอันนี้ไม่ได้ใช้ชัวร์นะครับน้องอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับข้อสี่ไม่ใช่อันนี้ตัดทิ้งได้เลยต่อมาครูรัชนีนะครับตรวจงานผู้เรียนครับน้องแล้วก็บอกผู้เรียนว่าผิดตรงไหน นะครับตรวจงานเนี่ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยส่งเสริมให้ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นข้อห้าก็ก็ผิดก็แค่ตรวจงานเฉยๆครับน้องเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปได้ก็จะมีอยู่สามข้อแต่น้องนึกภาพในชีวิตประจำวันของเรานะครับส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันของเราเราจะต้องทำอะไรด้วยด้วยตนเองนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่แนะนำว่าให้น้องตอบข้อที่มันเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเองครับน้องโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องอย่างข้อหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะครูเนี่ยเป็นคนกำหนดวัตถุประสงค์นะครับน้องโอเคไหมแสดงว่าครูเนี่ยเป็นคนคนคิดโอเคไหมนักเรียนเนี่ยไม่ได้คิดเลยโอเคไหมอ่าว่าง่ายๆน้องต้องคิดเองโอเคไหมอ่านักเรียนเนี่ยต้องคิดเองแต่ข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันผิดตรงที่กำหนดวัตถุประสงค์ครับน้องอ่าครูอย่าไปกำหนดครูต้องให้อิสระให้เด็กเรียนรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็เลยไม่ใช่ส่วนข้อสองเนี่ยนะครับน้องให้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองอันนี้มันเลยยังพอเป็นไปได้ ส่วนข้อสามเนี่ยนะครับส่งเสริมให้ผู้เรียนนำเสนองานโดยการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อ่ะตรงนี้ก็ใช่ครับน้องเพียงแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นการบังคับอีกเหมือนกันเพราะว่าอะไรน้อง จริงๆเนี่ยนะครับในชีวิตประจำวันจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ตลอดไหมก็ไม่จำเป็นนึกออกไหมบางงานอาจจะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ดังนั้นพี่ว่าข้อเนี้ยที่แบบมันเด่นชัดที่สุดก็น่าจะเป็นข้อข้อสองนะครับน้องอ่ะส่งเสริมให้ค้นหาความรู้ด้วยตนเองจากตำราต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะถูกที่สุดก็คือข้อสองนั่นเองเห็นไหมข้อสไตล์แบบนี้นะครับน้องเวลาน้องวิเคราะห์เนี่ยมันจะต้องค่อยๆตัดตัวเลือกออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนน่าจะถูกมากที่สุดนะครับต่อไปข้อที่สามนะครับวิธีการของครูในข้อใดครับช่วยส่งผลให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เน้นที่ความคิดสร้างสรรค์โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องว่าง่ายๆความคิดสร้างสรรค์ก็คือต้องฝึกให้เด็กให้เด็กคิดเองอีกเหมือนกันนะสามข้อแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องการคิดเองเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับน้องเพราะฉะนั้นอ่ะมาเริ่มทีละข้อข้อหนึ่งยกตัวอย่างผลงานของบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นเป็นตัวอย่างอ่าเปรียบเสมือนอย่างสมมุติอะไรดียกตัวอย่างนี่ไงสตีฟจ็อบส์รู้จักสตีฟจ็อบส์ไหมนักเรียนก็อืมสตีฟจ็อบส์อืมแล้วยังไงอ๋อสตีฟจ็อบส์เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะอืมเราได้คิดเองไหมไม่ได้คิดอะไรเลยครับน้องแค่ฟังไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกอันนี้ผิดชัวร์ๆครับน้องอ่าไม่ได้ฝึกคิดเลยอ่าต่อมาข้อสองนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยออกแบบผลงานตามจินตนาการของตนเองนี่มีคำว่าตนเองเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้แต่อย่าเพิ่งรีบกาเวลาทำโจทย์พวกนี้ ให้ผู้เรียนประเมินผลงานด้วยตัวเองนี่ไงพี่มีคำว่าตัวเองนะครับแต่น้องแค่เป็นไงประเมินผลงานครับน้องคือทำงานมาเสร็จปุ๊บแล้วนะครับแล้วก็เป็นไงเอามาตรวจอ่าดูว่าเอ๊ะทำผิดทำถูกตรงไหนนะครับดังนั้นจริงๆไม่ได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์นะครับน้องแค่ตรวจงานเฉยๆโอเคไหมเอ่ยเออนึกภาพนะคือมันมีงานออกมาอยู่แล้วอ่ะมันแค่ตรวจเองเฉยๆนะครับดังนั้นไม่ได้ คิดถึงเรื่องกระบวนการคิดตั้งแต่ตอนต้นโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นข้อสามก็เลยผิดนะครับต่อมาข้อสี่ครับเชิญศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงมาบรรยายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจอันนี้ก็จะคล้ายๆข้อหนึ่งครับน้องสร้างแรงบันดาลใจแล้วไงผู้เรียนก็ไม่ได้คิดอะไรต่อยอดเองนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ไม่ใช่ข้อห้านะครับพาผู้เรียนไปศึกษานอกสถานที่ครับน้องเพื่อให้ได้รับความรู้ที่แปลกใหม่อ่าอันนี้ก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นไปได้เพราะฉะนั้นข้อที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือข้อสองกับข้อ ข้อห้านะครับเสร็จแล้วนะครับน้องประเด็นคืออันไหนมันน่าจะใช่มากที่สุดนึกออกไหม <laughs> ต้องมาเลือกคนที่ใช่นะครับ ให้ฝึกออกแบบผลงานด้วยจินตนาการของตนเองกับอีกอันนึงก็คือไปว่าง่ายๆไปทัศนศึกษาเออไปทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่เวลาน้องไปทัศนศึกษาเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดได้อันนี้ไม่เถียงนะครับแต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้เกิดอะไรเกิดขึ้นก็ได้ก็แค่เหมือนไปเที่ยวนึกออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องอันเนี้ยพี่แนะนำว่าอันนี้มันเหมือนห้าสิบ ห้าสิบอ่ะเออคืออาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นึกออกไหมแต่ข้อที่เกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้อข้อสองเพราะอะไรครับน้องน้องต้องออกแบบด้วยตนเองตั้งแต่ตอนแรกเลยนึกออกไหมคือคิดตั้งแต่ต้นโอเคไหมคิดตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ใกล้เคียงที่สุดพี่คิดว่าน่าจะเป็นข้อข้อสองนะครับนะฝึกออกแบบด้วยจินตนาการตนเองนะครับต่อไปข้อสี่นะครับข้อสี่เนี่ยเขาจะให้บทความมาครับน้องเราก็ตอบคำถามตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อหกเลยเพราะว่าอะไรโจทย์ pat ห้าเนี่ยนะครับน้องเวลามันน้อยบางทีบทความบทความหนึ่งเขาให้มาเนี่ยเขาจะได้ให้ตอบคำถามหลายๆข้อน้องจะได้อ่านทีเดียวนึกออกไหมจะได้ประหยัดเวลานะครับอ่ะมาดูบทความนี้กันเวลาน้องอ่านที่แนะนำนะไปสอบพยายามฝึกอ่านในใจให้เร็วพยายามนิ้วไล่บรรทัดแบบปื้อแบบไล่ให้ไวเพราะว่าถ้าน้องอ่านไวอ่ะข้อดีคือน้องจะทำข้อสอบทันแต่ถ้าน้องเป็นคนอ่านหนังสือช้าน้องจะทำข้อสอบไม่ทันและถ้าใครเป็นคนอ่านหนังสือช้าพี่แนะนำไปฝึกซะเพราะว่าน้องไปเป็นครูยังไงก็ต้องฝึกอ่านนะครับอ่ะมาเริ่มเลยครูกลกนก <laughs> ไม่น่าใช่ครูกลกนกครับน้องน้องอ่านผิดแล้วนะครับครูกรกนกครับน้องอ่าครูกลกนกทุเรศเลยนะครับกับครูมุทิตาครับน้องเป็นครูที่สอนในระดับชั้นประถมที่หกนะเช่นเดียวกันสนทนากันดังนี้แต่พี่ต้องอ่านโจทย์ให้ฟังนิดนึงนะจะได้รู้ว่าพี่คิดยังไงก็มีครูอยู่สองคนคนแรกครูกรกนกอีกคนหนึ่งชื่อครูมุทิตา ครูกรกนกบอกว่าวันก่อนเนี่ยฉันเดินผ่านห้องเรียนเว้ยพบนักเรียนที่ฉันน่ะไม่ได้สอนน่ะทะเลาะกันเพราะเพื่อนเนี่ยไม่ยอมไปขอโทษที่ทำน้ำอ่ะหกรดใส่หนังสือเพื่อนฉันเห็นว่าเป็นเรื่องของเด็กๆนะเดี๋ยวก็คงคุยกันได้เองอ่ะก็เลยไม่ได้ใส่ใจอ่ะว่าง่ายๆปล่อยผ่าน <laughs> ปล่อยผ่านครูมุทิตาก็เลยเสริมเลยว่าเออเนี่ยฉันก็คิดเหมือนกันนะบางทีเนี่ยโตๆกันแล้วก็น่าจะให้อภัยกันได้เป็นครูเนี่ยต้องเอาใจใส่ทุกเรื่องเลยเหรอคงเหนื่อยแย่เลยนะเนี่ยถ้าเอาใจใส่ทุกเรื่องบางทีก็ต้องปล่อยๆไปอ่าว่าง่ายๆตามน้ำกันทั้งคู่นะครับนะคือไม่ได้สนใจอะไรเด็กเลยนะครับเสร็จแล้วโจทย์ก็ถามเกี่ยวกับบทสนทนาอันนี้ครับน้องมาเริ่มต้นที่ข้อสี่ บทสนทนาของครูทั้งสองท่านข้อใดที่เหมาะสมกับบทบาทของความเป็นครูมากที่สุดนี่เป็นประโยคที่พี่เกลียดที่สุดเลยในการทำข้อสอบวิเคราะห์มากที่สุดตูจะรู้ไหม <laughs> แต่เอาเหอะน้องก็จะต้องเป็นไงตอบให้ตรงใจคนออกข้อสอบเนี่ยอันนี้ประเด็นสำคัญเลยพี่จะบอกให้ไม่ต้องมาสร้างภาพดูดีตอบให้ดูเป็นตัวเรามากที่สุดไม่เกี่ยวครับน้องตอบให้ตรงใจคนออกข้อสอบมากที่สุดเราจะได้ถูกต้องนะครับนะอ่ะอย่างแรกเลยมันจะมีอยู่สองประเด็นคือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะต้องนึกก่อนว่าพออ่านจบบทบทสนทนาเนี้ยแล้วอ่ะน้องเห็นด้วยกับครูทั้งสองคนไหมคือว่าง่ายๆครูทั้งสองคนปล่อยผ่านไม่ได้เอาใจใส่โอเคป่ะเออไม่ได้เอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้องน้องรู้สึกว่าถ้าเด็กทะเลาะกันครูไม่เอาใจใส่ถูกต้องไหมอ่าน้องก็ต้องคิดงี้ก่อนถูกไหม จริงๆไม่ถูกต้องนะครับน้องเพราะว่าคนเป็นครูอ่ะก็ควรจะต้องตักเตือนหรืออบรมนักเรียนให้ทำถูกต้องแม้ว่าจะไม่ใช่ครูที่เราประจำชั้นก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยถ้าไม่เอาใจใส่เนี่ยจะน่าจะเป็นไงน่าจะผิดโอเคไหมเออน่าจะไม่ถูกต้องดังนั้นน้องก็ตัดช้อยข้อที่เห็นด้วยออกเลยคือโดยโดยที่น้องไม่ต้องไปอ่านเลยครับน้องไม่งั้นมันเสียเวลานึกออกไหมเพราะยังไงน้องก็ต้องตอบว่าไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนึกออกไหมเนี่ยน้องจะได้ประหยัดเวลาในการทำข้อสอบเห็นไหมน้องตัดช้อยไปได้สามช้อยเลยไอ้ข้อที่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นน้องก็มาดูข้อที่ไม่เห็นด้วยเพียงแต่ไม่เห็นด้วยเนี่ย มันก็จะมีเหตุผลไม่เหมือนกันน้องก็จะต้องตอบเหตุผลให้มันดูตรงใจกับคนที่ออกข้อสอบแค่นี้เองนะครับอ่ะอันแรกไม่เห็นด้วยกับครูทั้งสองที่ไม่สนใจนักเรียนเพราะอะไรอ่ะเพราะครูเนี่ยไม่ควรนำปัญหานักเรียนเนี่ยมาคุยกันเองนะควรจะเอาไปประชุมกันเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโอ้เอ้ยก็โอเคนะก็พอได้อยู่นะครับข้อห้าไม่เห็นด้วยเพราะว่าบทบาทสำคัญของครูคือการอบรมนักเรียนนะจริงๆก็ดูเป็นไปได้ทั้งสองข้อเลยนะครับแต่ว่านะครับน้องพี่คิดว่าข้อที่มันตอบแล้วแบบเนี่ยน้องเน้นนิดนึงดูดีที่สุดเห็นไหมเออแต่ดูดีของน้องกับดูดีของพี่บางทีมันอาจจะเห็นไม่ตรงกันก็ได้นะครับน้องแต่ในความคิดพี่ที่ว่ามันน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่ห้าครับน้องอ่าเพราะว่าอะไรหน้าที่ของครูก็คือการตักเตือนนักเรียนนี่ถูกต้องเลยคืออันนี้แบบถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ข้อสี่เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่แบบดูเวอร์มากอะครับน้องคือมีปัญหาปุ๊บเป็นไงเข้าร่วมประชุมเพราะฉะนั้นเด็กตีกันทีก็คือประชุมกันทีเด็กตีกันทีก็คือประชุมกันทีน้องนึกออกไหมนะครับมันดู มันดูเป็นไปได้ได้ยากขึ้นอ่าเพราะว่ามันดูเอาจริงๆคือปัญหาในข้อนี้มันดูเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนึกออกไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่น่าจะถึงขั้นต้องนำปัญหาเนี่ยไปเข้าร่วมประชุมกันนะครับนะเพราะว่ามันดูแบบมันคือว่าง่ายๆอ่ะเด็กแก้ไขกันเองได้โอเคไหมไม่ถึงกับขั้นว่าครูเนี่ยต้องมาช่วยกันแก้ปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นแบบปัญหาประเภทว่าแบบเด็กสอบตกกันเยอะๆหรือแบบเด็กมีปัญหาทะเลาะตีกันหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยน่าจะต้องเอาเข้าร่วมประชุมแต่ข้อสี่เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมันเวอร์ไปครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่ามันเวอร์ไปกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นข้อที่ดูแก้ได้เหมาะสมที่สุดก็คือข้อห้านั่นเองก็คือควรจะอบรมด้วยตนเองนะครับต่อไปข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าก็จากบทความเดิมนะครูกรกนกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ครูกรกนกแหมยังอ่านชื่อผิดอยู่ต้องการแก้ไขปัญหานักเรียนนะครับข้างต้นควรปฏิบัติดังข้อใดจึงจะเหมาะสมที่สุดนี่มีอีกแล้วเนี่ยไอ้คำพวกนี้ที่สุดที่สุดเนี่ยจะรู้ไหม <laughs> แกคิดยังไงอ่ะแต่เราก็ต้องมาเดาใจคนออกข้อสอบเข้าไปในห้องเรียนขณะที่นักเรียนเนี่ยตีกันเพื่อให้รู้ว่าครูเนี่ยแอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> ครูคุกกี้เสียงทายแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับน้องข้อนี้ดูผิดแบบผิดชัวร์ๆเลยคือตลกมากคือครูคือเด็กตีกันปุ๊บครูไปแบบไปไปไปทำมองไปส่อง <laughs> แค่นี้ <laughs> แล้วเด็กมันจะหยุดตีกันไหม <laughs> ก็ไม่น่านะครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งไม่น่าใช่เออครูควรเข้าไปอบรมบ่มนิสัยนะครับอ่ะข้อสองเข้าไปสอบถามนักเรียนว่าเอ้ยตีกันเรื่องอะไรอ่าแล้วบอกนักเรียนว่าให้กล่าวคำขอโทษนะจะได้จบเรื่องกันไป <laughs> คือเอาจริงๆนะครับน้องข้อสองเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่เหมือนแบบปัดปัดไปอ่ะเออนึกออกไหมก็คือเอ้ยขอโทษมันซะมันก็จะแบบเออขอโทษก็ได้เสร็จแล้วก็ไปตีกันใหม่นะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกสำนึกเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อสองก็ไม่น่าใช่อ่าข้อสองก็ไม่น่าใช่ต่อมาข้อสามนะครับเข้าไปสอบถามนักเรียนแล้วให้นักเรียนเนี่ยคิดเอาเองครับน้องว่าควรจะปฏิบัติตนยังไงต่อเพื่อนจึงจะเหมาะสมคือเหมือนน้องเป็นครูอ่ะเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปบอกนี่ตีกันใช่ไหมอืมเนี่ยควรจะทำตัวไงฮะ <laughs> เด็กมันจะรู้ไหมเอาจริงๆถ้ามันสำนึกได้มันก็คงไม่ตีกันอยู่แล้วนะครับน้องตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยก็น่าจะผิดเออใครมันจะไปคิดได้มันตีกันไปแล้วอะนะครับนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องมาดูต่อข้อข้อสี่ข้อสี่เนี่ยเรียกนักเรียนมาทั้งชั้นเลยครับน้องเรียกมาทั้งชั้นเรียนเลยนะแล้วก็เป็นไงอบรมนักเรียนทุกคนนี่ให้ทราบแนวทางเนี่ยอย่ามาตีกันอย่างนี้นะมันไม่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำตัวยังไงถึงจะเหมาะสม พี่ว่าอันเนี้ยแม่งเวอร์ <laughs> คือข้อสี่เนี่ยน้องนึกภาพเด็กตีกันอยู่สองคนเรียกนักเรียนมาทั้งระดับเลยทั้งชั้นเรียนนี่สมมุติตีกันอยู่สองคนเรียกมาทั้งป หกเลยร้อยกว่าคนเนี่ยเธอตีกันมันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องเด็กคนอื่นก็นั่งเออ กูเกี่ยวอะไรวะ <laughs> นึกว่าออกไหม ดูไม่ได้รู้เห็นอะไรของเขาเลยข้อสี่ก็ไม่น่าใช่เออแต่เวลาทำข้อสอบแบบนี้นะน้องผิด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 แบบเนี้ยเสร็จปุ๊บน้องอย่าเพิ่งไปกาข้อห้าเพราะว่าข้อแบบนี้มันต้องมานั่งตัดสินใจอีกทีนึงโอเคไหมเพราะว่าเราต้องมานั่งวัดใจคนออกข้อสอบด้วยดังนั้นนะครับอ่านให้ครบทุกข้อข้อห้าเนี่ยเขาบอกมาว่า ให้ครูที่ปรึกษานักเรียนห้องนั้นอะมาช่วยห้าม <laughs> คือว่าง่ายๆห้ามคนเดียวไม่ได้นะครับนะต้องไปเรียกเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปเรียกครูอีกคนนึงมาก่อนนะครับแล้วก็ให้มาช่วยห้ามปรามแล้วอบรมนักเรียนในห้องของตัวเองอ่าข้อห้าเป็นไงพี่ก็ว่าเวอร์อีกเหมือนกันนะผิดนะครับเพราะว่าอะไรเด็กตีกันอยู่สองคนน้องเห็นปุ๊บน้องก็เข้าไปห้ามได้แล้วนึกออกไหมเออไม่จำเป็นต้องแบบครูที่ปรึกษาอยู่ไหนนะครูที่ปรึกษาอยู่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามพี่จริงๆนะข้อนี้เนี่ย ไม่น่ามีข้อไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกเลยเพราะว่ามันดูแบบมันดูไม่ไม่น่าจะใช่วิธีที่ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับแต่แน่นอนถ้าผิดหมดแบบนี้นะครับน้องบางคนก็แบบเอ้ยงั้นไม่มีคำตอบน้องก็ควรจะเลือกคำตอบที่มันดูดูดีที่สุดแค่นี้เองนะครับน้องข้อที่พี่ว่าแบบตัดทิ้งได้เลยอ่ะคือข้อหนึ่งมันดูแบบคุกกี้เสี่ยงทายเกินไปโอเคไหมแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันตลกนะครับแล้วก็อันนี้ก็ดูแบบปัดสวะเกินไปข้อสองนี่คือแบบตัดทิ้งได้เลยแล้วก็ข้อห้าเนี่ยพี่ว่าแบบตัดทิ้งได้เลยคือแบบครูที่ปรึกษามาช่วยห้ามปรามเนี่ยเสียเวลาครับน้องเพราะฉะนั้นข้อที่ดูเป็นไปได้ก็คือข้อสามกับข้อสี่ในความคิดส่วนตัวพี่นะพี่คิดว่าข้อสามเนี่ยมันจะเป็นไปได้ก็คือว่าถ้านักเรียนอ่ะ มันคิดได้เองอ่ะเออคือแบบให้พิจารณาตัวเองใช่ไหมแล้วแบบอยู่ดีๆมันพอมีสติอ่ะนึกภาพออกไหมทะเลาะกันเสร็จปุ๊บแล้วแบบมีสติเออล่ะเราไม่น่าทำเลยเรื่องแค่นี้เองอ่าถ้าคิดได้เองมันก็เป็นไงก็ดีไปนึกออกไหมเออดีไปเด็กก็อาจจะแบบไปขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันคือการสำนึกผิดโดยแท้จริงนึกออกไหมเอ่ยอ่า แต่บางคนบอกพี่ตอบข้อสี่ก็เป็นไปได้นะก็คือเรียกนักเรียนเนี่ยมาอบรมซึ่งข้อนี้พี่ก็คิดว่าเรียกนักเรียนมาอบรมก็น่าจะตอบได้เพียงแต่พี่คิดว่า ทั้งชั้นเรียนเนี่ยมันดูเยอะเกินไปดังนั้นนะครับน้องถ้าเลือกตอบจริงๆเนี่ย อืมเนื่องจากอันนี้มันเป็นจิตวิทยาครูไงน้องมันเป็นครูเราต้องคิดก่อนเราเป็นครูเราไม่ใช่นักเรียนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของครูอย่างแรกเลยก็คือต้องต้องอบรมนักเรียนอ่าต้องสั่งสอนโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับขอเลือกด้วยคำว่าครูต้องรู้จักอบรมนักเรียนดังนั้นก็น่าจะตอบข้อข้อสี่ <laughs> เห็นไหมเออแต่บางคนบอกพี่สามมันจะผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับน้องเพราะพี่ไม่ใช่คนออกข้อสอบนี่ต้องใช้คำว่าเฉลยแบบแทงกักนิดหนึ่งอ่าแต่พี่คิดว่าถ้านะถ้าข้อนี้ตัดคำว่าเรียกนักเรียนมาทางชั้นเรียนออกนะพี่ว่าข้อสี่อันนี้ตอบชัวร์แน่นอนนะครับคืออบรมนักเรียนให้ทราบถึงแนวทางที่ถูกต้องแต่มันไม่ถึงขั้นต้องเรียกทางชั้นเรียนหรอกนะครับ <laughs> ต่อไปข้อที่หกนะครับหากท่านเป็นครูมุทิตาควรจะกล่าวดังข้อใดจึงจะเหมาะสมที่สุดมาอีกแล้วคำพวกนี้ <laughs> ที่สุดที่สุดประเด็นก็คือว่าอย่างแรกเลยที่ครูกรกนกพูดว่าแบบไม่สนใจนักเรียนอย่างเงี้ยถ้าน้องเป็นครูมุทิตาต้องต้องนึกภาพเป็นครูที่ดีจิตวิทยาครูที่ดีน้องก็จะต้องเป็นไงรู้สึกไม่เห็นด้วยนึกออกไหมฮะรู้สึกไม่เห็นด้วยครูเนี่ยควรจะเข้าไปช่วยเหลือหรือห้ามปรามนักเรียนโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่าจะต้องเป็นไงไม่เห็นด้วยอ่าอย่างแรกต้องคิดว่าไม่เห็นด้วยกับครูกรกนกเสร็จแล้วจะพูดยังไงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าไม่เห็นด้วยอ่าแน่นอนข้อหนึ่งก็ผิดแน่นอน <laughs> ไม่กล่าวเช่นไรพยักหน้ารับรู้ <laughs> เหมือนเมินเฉยอ่ะ <laughs> เพื่ออะไรกล่าวเช่นเดียวกับที่ครูมุทิตากล่าวไม่ควรครับน้องอ่าควรจะใส่ใจนักเรียนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับก็ผิดนะครับข้อสองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือแค่ข้อสาม สี่ ห้าที่ต้องมาคิดกันจริงๆจังๆนะครับข้อสามเนี่ยเขาบอกมาว่าบอกครูกรกนกว่าเธอไม่ควรปล่อยเด็กทะเลาะกันนะเออดูดีนะเออเดี๋ยวผู้อำนวยการเธอจะตำหนิ <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันดูเห็นแก่เออเห็นแก่ตัวนึกออกไหม <laughs> กลัวโดนด่าอย่างเดียวแต่ไม่ได้สนใจนักเรียนเลยเพราะฉะนั้นเป็นครูที่ไม่ดีนะอ่าครูที่ดีต้องเอาใจใส่เด็กโอเคไหมอ่าอบรมนักเรียนแล้วก็เอาใจใส่เด็กดังนั้นอย่าเห็นแก่ตัวข้อสามเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะครับต่อมาข้อสี่อ่าข้อสี่ครูกรกนกเนี่ยบอกครูกรกนกว่าเธอเนี่ย น่าจะเข้าไปห้ามปรามนักเรียนนะไม่ให้มันตีกันเออเดี๋ยวเลื่อนเนี่ยจะลุกลามไปกันใหญ่เออเอ้ยก็ก็ดีนะเออก็พอได้ก็คืออย่าให้มันตีกันมากเออไม่งั้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บมีเรื่องยิ่งใหญ่นะครับนะกลัวอันตรายนะครับอ่ะต่อมาอันที่ห้าบอกครูกรกนกว่าเธอเนี่ยน่าจะเข้าไปสอบถามและชี้แจงให้นักเรียนเข้าใจว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับดังนั้นนะครับน้องข้อห้าก็ก็ดีนะเออข้อห้าก็ดีก็คือเข้าไปบอกนักเรียนเลยว่าเธอควรจะทำตัวยังไงอย่าอย่าตีกันนะครับประเด็นก็คือว่าระหว่างข้อสี่กับข้อห้าครับน้องน้องคิดว่าข้อไหนที่ดูแบบดูดีที่สุดนึกออกไหมเหมาะสมที่สุดนะครับ น้องสังเกตนะถ้าเป็นข้อสี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้านึกออกไหมเหมือนห้ามปรามนักเรียนเอ้ยอย่าตีกันจบ แล้วต่อไปมันอาจจะไปตีกันต่อก็ได้นึกออกไหมนะครับคือไม่ได้ให้เด็กเนี่ยเกิดการคิดเกิดเออเขาเรียกอะไรอ่ะ เกิดสติปัญญามากยิ่งขึ้น <laughs> นะครับดังนั้นนะครับข้อสี่เนี่ยมันถูกก็จริงแต่มันจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเออคือผ่านไปแค่เที่ยวนั้นเที่ยวเดียวแต่ถ้าเป็นข้อห้าเนี่ยนะครับน้องการเข้าไปสอบถามและชี้แจงแล้วสั่งสอนนักเรียนมีการอบรมเนี่ยมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบระยะยาวครับน้องอ่ามันจะดูดีกว่าไงดูเหมาะสมที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับน้องหน้าที่ของครูเนี่ยถ้าน้องสังเกตจากสิ่งที่โจทย์ออกมานะนะครับในบทความพวกนี้เลยก็คือโจทย์เนี่ยเขาสนใจเรื่องการอบรมนักเรียนครับน้องขอเขียนย่อนะนรอ่านักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นครูหน้าที่หลักก็คือการอบรมนักเรียนก็เลยต้องตอบข้อ ห้า ครับน้องอ่าไม่ใช่แค่แก้ปัญหาให้พ้นๆไปนะครับนะดังนั้นข้อนี้เฉลยตอบข้อ ห้า นั่นเองครับน้องควรจะไปชี้แจงว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของเฉลยฟรีเนี่ยจะมีให้ดูอีกในหลายๆหัวข้อนะครับน้องสามารถติดตามได้ใน playlist เลยนะครับส่วนใครที่ลงคอร์สเรียนออนไลน์ไว้นะครับน้องก็สามารถเรียนได้ครบทุกข้อเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย